ใส่รวมกันไว้ในนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม เราจะหาอีกสักทีสองทีนะครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง TOONKONPA นะครับผมวันนี้นะครับผมจะไปหาปลานะครับโดยการใช้อุปกรณ์อันนี้ อันเดียวนะครับไปจับปลานะครับผม ว่าจะได้สักกี่ตัวนะครับผม ไปดูกันเลยครับผม ครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในแม่น้ำนะครับผมเดี๋ยวจุดนี้เป็นจุดแรกที่ผมจะใช้นี้ลงไปหานะครับผมไปดูกันนะครับผมไป ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะหาปลาที่นี่นะครับผมใส่อันนี้ไว้แล้วก็ผมจะให้ปลาลงมาติดในนี้นะครับผม ไม่ได้สักตัวนะครับผม โคตรรอรีบเลย
เนี่ยสัตว์ล้อเลย เนี่ยล้อเลยล้อเลย ล้อเลย อ่ะลองเขาพูดแล้วเลย
โอ้ได้แล้วครับเพื่อนได้แล้วครับหนึ่งตัวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ตัวเล็กๆนะครับผม ใส่ไว้ในนี้ก่อนนะครับ โอ้เพื่อนได้แล้วนะครับหนึ่งตัวครับผม นี่ครับผมเพื่อน ลูกออสครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะหาตรงนี้นะครับผม ผมไม่รู้ว่าเป็นงูหรือเปล่าครับเพื่อนผมจับ มันโดนหางครับผม ผมไม่กล้าจับแล้วครับผม ได้แล้วครับเพื่อนเป็นหนึ่งตัวครับผม ได้แล้วครับเพื่อนหนึ่งตัวนะครับผม
ก็พอได้
นี่เหรอ
ใครจะนำมาซื้อ
เอาเพื่อนไม่ได้เลยเพื่อน เพื่อนครับผมจับได้แล้วครับแต่ผมกำลังจะดึงออกยากมากเลยครับผม เดี๋ยวจะใส่รวมกันไว้ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ
เนี่ย
ได้แล้วครับเพื่อนหนึ่งตัวครับผม ได้แล้วนะครับผมเพื่อน นี่นะครับผม ตัวโคกใหญ่เลยนะครับผม ใหญ่ไหมครับผมนี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนี่นะครับเพื่อน ปลาแม่น้ำนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในนี้ก่อนนะครับผม นี่นะครับเพื่อน ได้มาประมาณนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยว จะหาต่อนะครับผมเพื่อน
เนี่ยอ่ะล้อเลยล้อเลยอ่ะล้อเลยที่เราที่เราที่เรา
โอ้ได้แล้วครับเพื่อนนี่ ได้แล้วนะครับผมหนึ่งตัวนะครับผมเพื่อน นี่ครับโอ้ นี่ครับเพื่อนดูครับเพื่อน ดูครับท่านผู้ชมดูครับนี่ครับปลาครับผม
ใหญ่มาก
นี่ครับผม โอ้โห นี่ครับ นี่ครับผม โอ้ได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับผม ปลาตัว
อืม
ใช่เดียว นี่นะครับเพื่อน ใส่รวมกันไว้ในนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอ จบเพียงเท่านี้นะครับผมได้ปลามา แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกินนะครับผม ถ้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเอาชีวิตรอดหรือว่ายังไงก็ ใต้ คลิปนี้ได้เลยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณนะครับผม
แล้วเจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้า จาก TOONKONPA ครับ